สวัสดีค่ะ เสื้อเชิ้ตนะคะ เป็นเสื้อเสื้อเชิ้ตนะคะ เชิ้ตนี่เชิ้ตกระดุมหน้าเสื้อเชิ้ตนะคะ เสื้อเชิ้ตกระดุมหน้านะคะ แขนเป็นลูกไม้ค่ะ แขนเป็นลูกไม้นะคะ แล้วก็ตัวเสื้อนะคะ เป็นผ้าลีนินนะคะ แล้วก็มีดอกปักอยู่ตรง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 คอตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นปักดอกตรงนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นดอกแบบนี้นะคะ นี้นะคะ นี่กระดุมหน้าแบบนี้นะคะ สีที่แม่ค้าใส่เรียกว่าสีชมพูนะคะ เป็นชมพูหวานนะคะ เป็นสีชมพู สีที่แม่ค้าใส่เรียกว่าสีชมพูนะคะ ชมพูหวานแบบนี้นะคะ นี่เสื้อเชิ้ตนะคะกระดุมหน้า นี้นะคะ มีไซส์สามสิบแปดจนถึงไซส์ห้าสิบสองมีไซส์สามสิบแปดจนถึงไซส์ห้าสิบสองราคาตัวละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ มีไซส์สามสิบแปดจนถึงไซส์ห้าสิบสองนะคะ มีสีนะคะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีชมพูค่ะ แล้วก็มีสีส้มอ่อนค่ะ สีส้มอ่อนนะคะ สีเช็คโกค่ะ สีเช็คโกค่ะ สีเทาค่ะ สีเทานะคะ สีเทา สีเทา เห็นชัดๆไหมสีเทาค่ะ สีฟ้านะคะ สีฟ้าจะเป็นฟ้าออกครามหน่อยนะคะ สีฟ้าครามค่ะ แล้วก็สีแดงเลือดหมูค่ะ สีแดงเลือดหมูนะคะ แดงเลือดหมูค่ะ มีสีขาวด้วย แล้วก็มีสีดำนะคะ มีสีขาวด้วยค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็สีดำนะคะ แล้วก็สีดำแบบนี้นะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตกระดุมหน้านะคะ มีไซส์สามสิบแปดจนถึงไซส์ห้าสิบสอง ราคาตัวละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ลูกค้าสำหรับใส่กับกางเกงก็ได้นะคะ ใส่กับกางเกงก็ได้ ใส่กับผ้าถุงก็ได้นะคะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีชมพูค่ะ สีขาวค่ะ สีแดงเลือดหมูค่ะ สีฟ้าค่ะ ฟ้าครามนะ แล้วก็สีเทาค่ะ แล้วก็สีเชโกค่ะ แล้วก็สีส้มอ่อนนะคะ หรือสีโอรสนะคะ เวลาเราสีในรูปนะคะ มันจะเพี้ยนกว่าสีในกล้องนะคะ มันจะเพี้ยนกว่าของจริงนิดนึงนะคะ ของจริงอ่ะสวยกว่าในรูปนะคะ เนื่องจากว่ากล้องอ่ะมันโดนไฟนะคะ ของจริงอ่ะคือสวยกว่าในรูปนะคะ ลูกค้าซื้อไปก็ใส่ติดนะคะ ใส่สวยใส่สบาย ตัวที่แม่ค้าใส่จะเป็นลีนินคอเชิ้ตนะคะ มีไซส์สามสิบแปดจนถึงไซส์ห้าสิบสองเลยนะคะ ตัวละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ อืม แบบนี้นะคะ ถ้าไซส์สี่สิบแปด ถ้าไซส์ห้าสิบ ห้าสิบสอง ขออนุญาตเป็นราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ เนื่องจากว่าไซส์ใหญ่ของเรามันจะตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่จริงๆนะคะ เนี่ยค่ะ แขนจะยาวอยู่ที่จากนี่มาถึงนี่นะคะ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ บ่าก็จะเป็น สิบหก สิบแปด นิ้วนะคะ ถ้าเป็นตัวใหญ่คือใหญ่ไปเลย ใหญ่จริงๆนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องเผื่อไซส์นะคะ อกจริงเท่าไหร่นะคะ บวกอีกสองนิ้วนะคะ ถ้าลูกค้ามีพุงนะคะ หมายถึงพุงใหญ่เราวัดพุงก่อนนะคะ พุงเท่าไหร่บวกอีกสองนิ้วตามนั้นเลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ตบมือหน่อย